นู่นนู่นหลังนู้นหลังนู้น
เฮ้ยจะถึงแล้ว
หลังคาแบบเด่นๆน่ะ หลังคาสูงกว่าเพื่อนบ้านน่ะ นั่นแหละหลังนี้เลย ฉันว่าอยู่นะ
เฮ้ยวันนี้ประตูเปิดปะเอาปิดอีกแล้วปิดอีกแล้ว
เอ้ยเขาอยู่แต่เขาอาจจะปิด อยู่ไหมเอาไหนดูสิ
อยู่ โอ้ยอยู่
เอาเอาบีบแต่ที่บีบแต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 ่
โอ้ยเดี๋ยว นี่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 ยิ้มแล้วมาแล้วแกรู้
คือเปิ้ลงงคือเปิ้ลงงก่อนคือเปิ้ลงงก่อน
แกรู้
คือเปิ้ลงงก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
แม่นบ้านเยเพนกับเจ้า <laughs> วิ่งมาละแม่นบ้านเยเพนกับเจ้าแม่สวัสดีเจ้า มาทวงหนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่บ้านใช่บ้านคุณยายเพนไหมคะอ่ะ เอาถอดเสื้อทำไมล่ะ งามแล้วบัต้องถอดนะขับรถเข้าไปเลย
อาจจะเอารถเข้าข้างบน
ขับรถเข้าไปเลย มีหมาวะเนี่ยเออบ่มีก้าอันนั้น เออนะคะอ่ะเจอค่ะ สรุป <laughs> เห็นไหมล่ะ ความพยายาม เดี๋ยวปิดรถก่อน เออคือเติงหาเจ้า ก็เลยมาหา สบายดีวะเจ้า
สบายดีค่ะ
อันนี้นะคะ นี่ยายเพนในตำนาน อันนั้นสามีนางค่ะต้อยอย่างก็
พ่อเทียง
เออพ่อเถืองอะ
พ่อเทียง
อ่าพ่อเทือง ยังอยู่กันสองคนเหมือนเดิมเหรอ สองตายายเหรอ
ขอกอดหน่อยเอ้
เออขอก่อนหน่อยเออ
ยดีใจจังเลย
คือตั้งหาเฮามาได้เจอกันกี่ปี
ได้แขนเนาะ
สิบปี
เป็นสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วโอ้ยังสาวยังสวยอยู่เลยอ่ะบ่แก่เลยเนาะบ่เท่าเนาะ
เอ้ย ฮะ ยังบ่เท่าเที่ยว
บ่เท่ายังบ่เท่าเจ้ายังทำกับข้าวอยู่ว่ะ
หกสิบเจ็ดแล้วจ้า
หกสิบเจ็ดแล้วค่ะเป็ดปิ๊กมา
ทุกคนพี่แพรรี่เจอยายเพนแล้วนะครับ
อะไรล่ะ นี่แม่เพนของดิฉัน
แม่เพนนะครับที่
เออ จะได้ละ
ที่คุณแม่ดูแลมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับอุ้ยน่ารักมากเลย
สิบปีเด้อมาได้เจอกันนี่ตั้งแต่เป็นเนนน้อย
เลยเนาะ
ตั้งแต่เป็นเนนเอก
อู้
ยังเป็นเนนเอกอยู่
น่ารักอ่ะ แม่เพนคิดถึงไหมครับ
สมัยเป็นเนนน้อยกับมานี่แหละมากินหมู
คิดถึงมากเลย
อืม
กระทะ
มากิน
เอ้า
เออมากินหมูกระทะที่นี่แหละ
หมูกระทะตัวเนี้ย
เธอเป็นเองเธอกินได้ด้วยเหรอ
กลางวันไงกลางวันนี่
อ๋อ นี่น่ารักมากเลย
ยัง ยังออมสินนะตากับยายวินหลังนี่แม่ยังเก็บไว้เลย
เอายังมีอยู่เหรอออมสินมาไหนเอามา
แม่ยังเก็บไว้เลยเนี่ย
เอ้ย
เอามาก่อนเลยเออออมสิน
ออมสินยังมีอยู่
ออมสินยังมีอยู่
พี่แพรรี่อ่ะ บางคนร้องไห้ได้เลยนะเธอ
เหรอถ่ายเครื่องนั้นเลยเนาะ
บางคนแบบร้องไห้เลยนะแบบ
เดี๋ยวดูก่อนออมสินอย่างบอกฮู้จะซื้ออย่างมาซื้อก็เลยซื้ออันนี้แล้วเขาอย่างก็
อะอย่างไว้จุดไฟ
เอาไว้ก่อไฟไอ้อย่างก็มันลอยอย่างก็ไม้อย่างนี้
ไม้ก่อฟืน
ปึ๊บ เออบอกว่าเออไม้อันนี้ก่อไฟ แล้วก็นี้
แล้วก็มะแขวน
บอก ซื้อซื้อมาแขวนไม้คนเหนือพูดเล่นอันนี้เอามาแซวเล่นแต่ว่ามี
เออ
อ่านถึงเป๊ะเลย
แล้วพี่ตามาก
เนี่ย ปิดเป็นปิด
อันนี้เมื่อใดนี่
เฮ้ย
อันนี้เคยซื้อเมื่อใด
เฮ้ ยวันเกิดไง
อ๋อ
วันเกิดแม่ใช่ไหม
วันเกิดแม่เดือนมิถุนา
โอ้โห
อุ้ย
กี่ปีแล้วเนี่ย หนูซื้อให้แม่เหรอ ตอนนั้นเหรอ
จ้า จ้า
เธอฉันซื้อ
อุ้ยน่าร
เป็นสิบ
ออมสินนะ
ัก
ปีละเค้กอันหนึ่งเฮ้ย
สิบปี ยังเก็บไว้อ่ะน่ารักมากมี story นะเนี่ย
เก็บไว้ นะ นะ
ตายายเนาะอีนะเฮ้ยซื้อร้านเนี่ย
จ้าตายาย
ร้านที่เป็น
นะ
ไม่รู้ร้านยังเปิดอยู่ป่ะไม่รู้ตรงเนี้ยตรงหน้าเนี่ยน่ะเปิ้นห้อง
อืม
ร้านอย่างโมโหสิบกว่าปีแล้วไปแล้ว
ร้าน ไปแล้ว ไปแล้ว
น่ารักมาก
ร้านไปแล้วแต่คนนี่มานี่นี่จะบอกซื้อนี่ซื้อของมาซื้อสองคนเลยไอ้อย่างกับหูนี่เยอะแยะไปหมด
แม่เขาสุขคนรับอะ
นี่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 อันนี้ อ่ะเผื่อต้องก่อไฟ
เอ๊ะ
นี่
เอาปืนเอ้ยไม่ลืม
อันนี้เพื่อจะเพื่อเตาแก๊สมันใช้บ่ได้อีนี่ฟืน
นะปืน
อ๋อฟิวด
มันห้อยอย่างก็อันนี้
เออเออจอบจอบฟืนไม่จอบฟืน
ไม้อะอย่าง เออไม้จอบฟืนแค่นี้เผื่อใครอยากลาบ
จ้ะ
ลาบหมู
มะแขวน
ลาบจิ้นหมูเนอะ
ำเออ
ลาบจิ้นหมูเนอะมะแขวนเนอะอ่ะมาหาคนเหนือก็ซื้อของเหนือมาให้คนเหนืองงมากแต่ที่จะเอาของอื่นมาฮื้อ
ทำไมเยอะแยะจังเลย
อันนี้แคบหมู อันนี้จิ้นส้ม แต่เปิ้ลว่ามันยังบอกค่อยส้มนี้นะเขาเขาเพิ่งทำอ่ะ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนจิ้นส้มยังมามด อันนี้ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่กินเป็นวะเนี่ยสตรอเบอรี่
เอ๊ะ
ฮะ
กินเป็นวะสตรอเบอรี่นี่ นี่นี่
ซื้อสลัดบ่อย
อ่าอันนี้มันต้องซื้อละ
เออ
อันนี้ล้างหน่อยเด้อ
จ้ะ
ตอนกินก็ล้างแล้วก็
โอ้เยอะแยะ
แล้วก็ไส้อั่ว
อันนี้ไอ้อย่างก็
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเจ้า อันนี้เอาแบบเผ็ดน้อยมาฮื้อกินเผ็ดได้ป่ะ
เก็บได้
มันต้องกินนักละเข้าแล้วกินกินเผ็ดนักกว่าดี มันสิมันจะแสบท้อง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเออเห็นไหม
น่ารักมาก
แม่ดิฉันค่ะ เอาของไปเก็บก่อนค่อยค่อยมานั่งคุยกัน และอันสำคัญอยู่เพนี่ ปีใหม่ ปีใหม่มาเพก่อน คือสองคนเลย คนละสองใบ อันนี้คือเจ้าของขวัญปีใหม่นะเจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาซื้ออย่างกับพ่อมามากอะ
อ้าว
มาเพกะจะได้มาต้องมาแย่งกันนะเออ คนละสองใบ
โอ้ยน่ารักมากเธอ
เจ้าสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า อยู่ไปแหมอยู่
ขอให้รวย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 
อยู่ไปแหม
รวยมากๆเลย
อีกสัก ห้าสิบปีหกสิบปี
จ้า
อยู่สักร้อยปี
อุ้ยเยอะ
มันต้องโทรทัศน์
อยู่
โอ้ยเยอะ
อยู่สักร้อยปี
เออ
ฮะ
แม่เพนบอกว่าโอ้ยเยอะ
เยอะเกิน
แต่ยังแข็งแรงเนี่ยเยอะกันเยอะอย่างนี้
ขอให้ลูกรวยรวยรวยนะ
ขอบคุณค่ะเห็นไหมล่ะเออ
ตลอดปีตลอด